อย่างงามเลย อันร้านทอฝันเขาเจ้าเสกได้หมดดอกอิหยังก็ได้
แล้วตีหนึ่ง
แม่นบ่
ซื้อได้เบิดว่าแต่เงินถึง
แล้วตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งขึ้น
แล้วตีหนึ่งน้องเขาก็มาส่งตีหนึ่ง
เสกได้
ศาลาหม้องพิมพ์ โอ้นี่บ่
แม่
สวัสดีค่ะโอ้ยนักร้องเสียงใสใจเกินร้อย
สวัสดีครับ เขาพิมพ์หม้องใดน้อ
นะเอาหนึ่งเอาเก็บเงินว่างที่นี่เงินมันเป็นของพระราชาแต่จะว่างอย่างนี้
เอามาเอาท่านมา
อืม พี่น้องมาต่อยอดบุญนำกัน
อันนี้เขียนซื้อไว้เลยด้วยจ้ะนี่คือเขียนว่าท่อฝันลางแล้ว
อยากสร้าง
แล้ว เอา
พ่อฝันเขาลบออกก็ได้
พ่อฝันอย่าสร้างเถอะ
ฮะ
เต็มขี้ดินเด้อ
อันนี้เด้เห็นแล้วครับ
มันลบออกได้อยู่ไหม
เตรียมยังก่อน
เดี๋ยวนกปักบัญชีบุญให้นะครับ
เต็มขี้ดินหรือเปล่าไป
เอา มันทำเป็นของข่อยกับว่าเอาเลยเนาะ
เต้
อืมเอาแก้วนี่ดันอ่ะ
เดี๋ยวจะเขียนฝันสลายแบบ
อุ้ย อันนี้แก้วดัน
นี่สวย เป็นสมัยก็
เขียนเลยว่าฟันสลายว่าทันนี้ ไม่แตกแตกคน
งาม หัวใจถวายวัดกับฝันสลายติละ
แม่ตัว
แต่ยากคนละอย่างเนาะ
เอาแตติทอ
เพื่อมาฟันลายกัน
เอาแตติทอได้ฝัน
เอ้ย
ลองหนึ่ง
อ่ะต้นอันนี้มันเป็นตะลมเนาะมันเบาเนาะ
เดี๋ยวนกปักหมุดให้ครับ
เดี๋ยวซึ่งเนื้อเสียมันจะงาม
ลง นี่นะ
ข้างหลัง
ถ้าอันน้ำหนักๆมาแต่
เอามา
นกปักหมุดแล้วเด้อครับถ้าเกิดพี่น้องอยากต่อยอดนำนกก็โอนมาโหลดเลขบัญชีมันเป็นบัญชีว่างครับ
มันจะได้ใส่เบิร์ด อะไรเลย เอ้า
ของน้องไม้น้องสาวนกนี่แหละ
อีกวัน นี่เนี่ยเดี๋ยวมาส่ง
สารนามา
นี่ของเมลิน
มันมี
เออ
บัญชีเมลิน
มีเรื่องอะไรคือเป็นการยานี่
อะไร
เต้
แม่นครับนกถามว่าการยานี่ถือว่าแม่นว่าซั่น นี่ล่ะมันเป็นบัญชีว่าง
มันเป็นบัญชีว่างหรืออะไร
กำลังสิ พากัน เอ่อตั้งต้นพี่น้อง นกพงศกรกับแม่หอยตั้งต้นแม่เดียดออกแล้วมัน
ตีแบบไหนเขาตีแบบไหนแก
นี่ยังอีก
นี่
จัก ตั้งต้นหนึ่งหมื่นบาทเด้อครับดอกกะรู้สึกว่าบ้านบ้านฮัก บ้านฮักบ้านแฟมิลี่ที่อ่าต่อยอดกันไว้กับทางแม่พลอยรู้สึกว่าจะสองหมื่นครับแล้วก็มีแม่ อ่าแม่อยู่ต่างประเทศอีกห้าหมื่นนะครับ
แม่นบ่เอ่ย
แม่ไหม
ตอนนี้ก็สิประมาณ
แม่นบ่
ได้จ้ะ
แปดหมื่นกว่าแล้วนะครับผมกับ
แม่ภาพบอก มันนั่นเขาว่าหลงอันใดหลงกะเฮ็ดเฮ็ดตรงๆก็ได้ลูก
กับยอดบุญครับ ยอดบุญผ้าป่ามือเปิดวงนะครับ
ถ้ามาเฮ็ดสีแน่นๆนะ
อ่า เอาไป
มันมัน
สมทบหอระฆัง ตอนนี้หอระฆัง
มันตวงกันก็ได้บัดนี้อันใดมันตวงกันก็พับเอาเลย
อ่าเหลืออยู่สองหมื่นกว่าบาท จากที่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาหมดแล้วหมดไปแล้วสองแสนสี่เพราะว่าเงินมันได้สองแสนหกเนาะรอบนั้นเนาะ
อันใดมันยาว แต่ว่า
หมดไปแล้วสองแสนสี่รายละเอียดทั้งหมดเพราะว่านกเป็นคนบริหารนะครับ
เน้นให้มันแน่นๆนะ แต่มันปลูก มันคือกันลูกมัน
ตอนนี้ก็อยากปูพื้นปูหยังอีกนะครับก็นี่แหละกติร่วมพี่น้องผู้ใดอยากต่อยอด พ่อจ๋าเป็นสะพานบุญให้เราเด้อนะครับ น้องอาไออยู่ในห้องครับ อยู่กลุ่มร่วมเด็กน้อยเลยในห้องนี้ เต็มห้องอยู่เดี๋ยวนี้ถ้ากันเบื้องหนังครับผม
ว่ามันปูสิ
ธนาคารธกสครับ นกพิมพ์ถือบ่
เข้มถือว่าอะไร
<laughs> ทรงผม ทรงผมกะซื้อคือซิ่งจังบ่ พ่อจะพ่อจ๋าใจบุญครับขอบคุณครับผมใจบุญนำกันนี่แหละครับนี่น้องๆแม่ๆก็พากันพากัน
เสียใจกัน
เสียบซอยกันนะครับนี่เสียบต้นบุญซอยกันมื้อนี้พ่อจ๋าได้ขี่ช้างเลยครับกับนางเอกแพ้วเป็นพระเวสสันดรกับนาง
แน่แน่แน่มันแน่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  แน่แน่มันแน่
มัททีนะครับแล้วก็น้องอาอายกับ
แน่แน่มันแน่แน่มันยังบ่ปลิว
น้องเบกเป็นกันหาชาลีป้าอ้วนเป็นสู้ชก
มาเบิ่งชูโชค
<laughs> ผู้ใดมื้อนี้ไลฟ์สดทั่วประเทศไทยนะครับมาเบิ่งขบวนนำกัน
ฉันสิเป็นเมียชูโชคก็ได้ฉันสิเป็นนางอมิตตามันมีเป็นนางอมิตตา
แม่นบ่ หน้าหน้าขบวน
สวยนะ
ใช่
นางรำเขามีหยังแหน่
ต้องหาคนสวยๆ
เจ้าน่ะ
ที่จริงนั้น
หน้า
เจ้าฮะ
ขบวนนางรำเขามีหยังแหน่บอกสู่พี่น้องฟังดู
พี่ พี่โบก็ได้
มีโป่งละเอ่อมีมีมีกองย่ามมาจากอุดรพิษค่ะ
มันต้องมีนางมี ใช่
ครับ
อาจารย์แบงค์ค่ะ
เป็นเมียสู้โชคกันเลย
แล้วก็มีนางรำมาจากโรงเรียนบ้านครูของครู
แม่แต่ก็ปลาอ้วน
ครับ
แนนกับครูเวียง
ครับ
แล้วก็มีมาจากหนองหานวิทยาพ่อกับของครูอิ๋วค่ะ
ครับ อันนี้พ่อจ๋าเป็นเจ้าภาพเด้อครับเด้อเป็นเจ้าภาพบุญเดือนสี่ให้พี่น้องบ้านดอนแคนนะครับเป็นมือเปิดวงพร้อมก็ถือว่าเอาฤกษ์
อืม
ต้องหาคนงามๆงามสวย
เอาชัย จ้างกลองยาวให้แล้วก็อ่าเขาเอิ้นว่าจ้างช้างให้เพื่อให้การแห่เชิญพระเวทเข้าเมืองสมบูรณ์แบบที่สุด
ผู้งามตัว เพราะว่าที่จริงจะได้เมียสาวเนาะ
แม่แตกเลย
ใช่ค่ะ
ฝนฟ้าก็สิได้ตกตามต้องฤดูกาลแม่นบ่แม่นบ่น้า
แมน
ครับพ่อจ๋าตั้งต้นไว้ท่าพี่น้องหมื่นหนึ่งแล้วเด้อครับ
อันนี้เป็นหีบที่สองข้องสิบสี่นี่
ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญก็โอนต่อยอดแล้วก็พี่น้องก็แจ้งอยู่ในนี้ได้เลยว่าโอนแล้วเท่านั้น
เอี่ยสมัยตะกี้เนาะคันเฮ็ดแต่งของบุญผะเหวดบ่พอเนาะ
มันมันเป็นผ้าเป็นฝน
โอนแล้วเท่านี้เดี๋ยวนกสิสาธุไปนำนะครับ
อะไรก็
มันบ่ครบมันเป็นผ้า
แม่มันสิเป็นพายุเป็นฟ้าเป็นฝน
แม่หอยแต่ง นำแหน่ซั่นแม่หอยเป็นหยังล่ะ
ไปก่อน
<laughs> ขอบคุณพี่น้องที่เข้ากลุ่มอย่างรัวๆตอนนี้พันคนแล้วเด้อในกลุ่มนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆค่
ได้
มื้อนี้ถ้าได้สามพันคนนี่โอ้ยพ่อจ๋านี่คือสิแล่นอ้อมฮ้านจักสิบรอบแล้วเนาะแล่นมื้อละรอบเอาบนกับพี่น้องไว้เป็นนางฟ้าแล้วเนาะว่าซั่นห่วย
ะ ฉันบอก
คือสิเป็นนางฟ้าเร็วแท้ <laughs> บ่ดีปานใดได้เป็นนางฟ้าพี่น้อง
ตุยบอก
<laughs> เออตุย
ท่งท่งหยังนี่ท่งหยังน่ะผ่านท่งหยังนี่
ธงเวที
บอก
เพราะว่าเวทีเราเฮ็ดแบบว่าเป็นแบบคลาสสิกแบบสมัยเก่า
บอก
เราต้องแบบว่า
ถือท่งมาแกงบอก
ทำทุกอย่างให้บ่ได้แกล้งเสียบอยู่นำยอดคือจอหนังนะ
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจ
ต้องใส่เศษผมมันง่าย
ต้นต้นเขาอยู่ใส่บัดนี้
ได้แล้วเนาะห้าพันพู้นล่ะว่าซั่น
เยี่ยม
ฮะ
ต้นเขาอยู่ใส่บัดนี้
อะไรเฮาบ่มีต้นเลยบัดนี้
ต้นอยู่วัดพุ่นเหรอ
ต้นต้นอยู่วัดล่ะเดี๋ยวให้ว่าว่ากับปุกกี้ขี่รถไปเอา
เฮาไปทาต้นกล้วยมา
โอ้มันติดเสีย
หนูหนูขอต้นเงินหน่อยค่ะบ่มีหม้องเสียบเงินว่าจั่งซี้
ต้น
ได้แล้วเนาะห้าพันพู้นล่ะนี่
นี่
เพิ่นว่าว่าเพิ่น
หมายถึงอิหยังครับ
พี่ว่าคือปาก
ไปเอานะ
แม่หมายความไป
แดงพี่ว่าหน้าแดงใจวาย
ว่า
แน่หมายความไปอีกล่ะโอ้ยเนาะฮือว่าซั่นพี่ตุ๊กติ๊กสวัสดีครับพี่น้องต่อยอดบุญนำกันได้เด้อนะครับผม
แดนเซอร์สาว
ไม่ได้กูก็ยอมหรือว่าเดี๋ยวเก็บอาหาร
ร่วมอนุโมทนาบุญสองร้อยโอนแล้วค่ะแม่จริยาสาธุครับแม่ครับได้อยู่แล้วค่ะครูบุญอาอายค่ะครับผมอาอายมาช่วยพ่อจ๋าจะได้
อืม
ถึงสามพันคนเร็วๆอ๋อครับที่มาซอยพ่อจ๋าบ่ละนอนเบิ่งตาหนังอยู่พุ่นนะแนวเด็กหน่อยเนาะพี่น้องเพิ่นมาพ้อกันได้โฮมโฮมกันเทิงมีลินเทิงเบกเทิงกังฟูลีโอนี่เป็นหัวหน้าเด็กน้อยเดี๋ยวนี้อยากให้แม่พ่อ อยากให้แม่หอยกับแม่แตงขึ้นเวทีไปด้วยค่ะแต่งชุดหมอลำ
ขึ้นไปยัง
แต่
โอ้ยแต่งชุดหมอลำจังได้ที่บอกตาได้เนาะแม่ข่อยบันสิบ่ได้ใส่แว่นตาใส่ชุดเพชร
เอาวะแม่เฮาเอาวะ
ได้แน่นอนหาพันคนโอ้สาธุครับพี่ติ๊ก
แต่ยกมือกับว่าถึงที่
โอ้ยสาธุครับหาพันคนนี่หันหาพันคนตอนนี้มันต้องอย่างต่ำต้องสองพันแล้วตอนนี้
แม่ขอยกับเจ้าเคยในหาพันเลยเด้
อืม
โอนร่วมน้ำ
รั่วเลยเด้
รัว บ้าน
ทำบุญครับพินาภาครับผมโอนโอนเท่าไหร่ครับพิ
แม่แตงเจ้าต่อไปนางอมิตตา
เว้ยเขาต้อง
นาภาเดี๋ยวนกศิสาธุน้ำ
นางมิตรดานี่ต้องสวยดิ
ใช่ก็เจ้าก็สวยแต่
ก็สวย
สวย
สวัสดีครับผมสวัสดีหนึ่งพันเก้าร้อย
ลูกปลาปลาอวบ
เขาเอา
ท่านนะครับ
สาวๆเขาไม่ได้เอาคนแก่
อันนี้บายสีนี่สีเอาไว้ถ้าสู้ขวัญโอ้ยว่าจะสู้ขวัญว่าสั้นเอาไว้ถ้าบวงสรวงไหวเวทีเพื่อเป็นสิริมงคลเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยกินหอดครับสวัสดีแม่วชิรานะครับผู้ใดอยากต่อยอดกับพ่อจ๋านะครับพ่อจ๋าปักหมุด
ผู้ใดไปเอาผู้ใดไปเอาคุณ
เลขบัญชีธกส
ผู้ใดสาว
กันยานี่น้องไม้นะครับเป็นน้องสาว
เจ้าใส่สาว
หรือวันโน้นไหม
ของพ่อจ๋านี่แหละเพราะว่าบัญชีนี่
อยู่บ้าน
วันโน้นหมองเขาเฮ็ดบุญ
แม่บัญชีว่างไหมบ่
วัดบ้านเฮา
เออบัญชีว่างอยู่เลยเด้อครับเด้อ
เอ้า ไม่เป็นหนาเพิ่นดู
บ่มีจักบาทบัญชีนะครับผมพี่น้อง
ให้ปล่อยไม้อยู่เถอะ
ทองมันแตกบ่
นะ
ไอ้ผัวไม้
บ่
ไว้แต่แม่
อยู่
น้องคือสีห่วงพ่อจ๋า
นี่
ไม่แล้ว
หลายเนาะจ้าครับผม
เออถ้าเขา
พี่โอนเก้าสิบเก้าบาทค่ะสาธุครับพี่นภา
มันมีวัดบ้านบุญหมองเฮาไปเฮ็ดบุญ
เราจะไปเฮ็ด
ครับ
ถ้า
บุญ
บ้านงาน
ไปกัน
ให้แม่หอยแม่แตงใส่ชุดแดนขึ้นเวทีโอ้
จ้าจ้าเอาแท้เรามาแรง
ย
คันหอดหาพันเจ็บใจอยู่
หาพันเดี๋ยวนี้นี่ขึ้นเลยมาแรง
แม่
เออ
มาต่อยอดพี่น้องครับบอสหนูสิต่อยอดแล้วครับตื่นเต้นแต่นอกบาทนี้
บ่หนูอันพวกเจ้าของ
โอ้ยต่อจังต่อ
เอา
ผู้เจ้าของเคียงเสียงเขาแจ้
น้ำผมไม่ได้อาบอยู่
มาไหมแม่ยาย
ติดต่ออยู่
บอสหนูสิต่อยอดอยู่
แม่ยายเจ้าสิงามขึ้นเวินเวินเลย
ป้าดเอาไว้ใบสีคืองามเถอะ
งาม
เขาก็สมเจ้าสร้างอ่ะเนาะ
แต่สมข่อยสร้างแล้วเนาะ
เออ
แม่ยายเจ้าสิได้ขึ้นสวรรค์งามเวินเวินเห็นไหม
คอยบอกว่าเฮ้ คอยจะคอยตั้งเขาเจ้าอย่าว่าเฮ็ดได้ในกระไรถ่วมหัวบอดหนู
ส่งสลิปไปทางไหน
เยี่ยงก่อน
อ่า
เฮ็ดได้ให้ถ่วมหัวบอดหนูถ่วมอีหลี
แม่ให้แม่แม่ส่งสลิปไปทางไหน
ความยี่สิฮะ ส่งสลิปมาทางในเพจดิโอ้ยเพจเท่านั้นเนาะ
หมายถึงว่าสลิปเพจบุญไหม
กระส่งเขาเพจเขา
น้องไม้
ฮะ
เธออะไรเพจใดเนี่ยเธออะไรใส่เนี่ย
ส่งยังก่อน
ส่งเขาน้องไม้
เธออะไรใส่นี่
โอ้ยบ่เป็นหยังส่งเขาแชทนกก็ได้ดอก
เมน
ส่งเขาได้แชทนกก็ได้นกเขาไปเบิ่งเอาดอกครับ ร่วมทำบุญ หนึ่งพัน บาทต่อยอดด้วยครับพี่ตุ๊กติ๊กสาธุครับ
สาธุนำเด้อ
เอามามา
สวัสดีครับ
อ่าแนว
สิ
แนวบ่ายไหม
ผมรวยๆนะครับ
คือว่าสิมาวัด
หงไหม
แฟนพี่
กูคือสิมักเนาะ
<laughs> แฟนพี่รถล้มขอบุญให้แฟนพี่หายไวๆ
ผู้หนูไหม
ฮะ
ผู้หนูมากหมด
โอ้ครับสาธุคอยอายไส้นะครับ
ปูนูมาครับ
หายเร็วๆนะครับผมเจ็บปวดบางใดก็ขอให้หายขาดเด้อบุญกุศล
ไอ้ยาย จะเป็นมาคาเนาะฮอนเราอันนี้ก็ได้
อ่าที่นกพงศกรได้เฮ็ดมื้อนี้ที่
เขาบอกว่าหงก็ได้หรือเราขาวก็ได้ครับว่า
พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องทุกคนได้ต่อยอดบุญมื้อนี้ขอ ให้แฟนพี่หายเร็วๆนะครับ
ไก่ใหม่ทีแม่
โอ้ยแม่ยายพูดเจ้าว่าเฮ็ดช่วง
แม่น ต้องไปเฮ็ดใหม่
แม่แน่บัดนี้
ใดนี่
มันเอาบ่ได้เด้ต้องต้มใหม่ บอกให้หนึ่ง
อันนี้พ่อจ๋าตั้งต้นไปถามพี่น้องแล้วหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
เราก็ยังเถียงว่าสิต้มอยู่ด้วยนั่น
ต้ม
เกิดชาติไหนก็ขอให้พ่อกันทุกชาติเด้อบอสเด้อสาธุครับพี่ติ๊กครับ
บ่ได้ก็เอาหัวหมูกับพ่อแหละ ค่ะ ไปอาบน้ำก่อน
ไปไปแม่
แม่หอยกะว่าอยู่ว่าอั่นขอให้ได้เกิดมานำลูกอีเด้อลูกพาเฮ็ดบุญดีว่าซั่นว่า
เออ บ่อยมาทำบุญเด้อล่ะ
อืม นี่นะครับเด้อต่อยอดน้ำกันนะครับบอกเลข มาเนี่ย
มื้อนี้เลขออก
บอกเลขมาเอามือนี้เลขออกเต็
แม่น
แมนแมน
มื้อนี้ละมื้อ
ทำมันวันที่สิบหกเจ็ดวันที่
มื้อนี้ละมื้อสิมา
ที่หนึ่
หนึ่ง
โอนที่หนึ่ง
ง
โอ้ยบ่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 เว้าดอกครับ
พี่น้องสิมาเด้อมื้อนี้
บ่เว้าดอกเพราะมันเป็นมือเฮ็ดบุญมื้อนี้
บอกอย่าง
บ่มัววันที่ละบาท
พี่น้องอยากซื้อเลขก็ซื้อโลด
พี่น้องสิมาสุคนละเฮ็ดบุญนำ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่บอยสวัสดีครูแชทสวัสดีครับครูแชทครับ ครูแชทมาเฮ็ดบุญน้ำนกเด้อมื้อนี้บุญเดือนสี่อยู่บ้านนกเป็นเจ้าภาพนะครับ
แม่น้ำกินแม่นั่นกินได้ป่ะนี่
มีขบวนแห่ช้างนางรำผะเหวด
แล้วเราไม่เห็นลงทาน ก็สิบ่
แห่ผะเหวดนะครับเข้าเมืองมีกลอง
บอกเพิ่นเอาของเฮาล่ะ
กินแล้วกินแล้ว
ยาวนะครับแล้วมื้อแลงนี่มีหมอลำเสียงวิหคลำซิ่งเปิดฤดูกาลเป็นมื้อแรกแหกหมานนะครับ
บอกมุลาพ่อบ่เด้อนั่น
พี่น้องสองพัน กว่าคนนี่ก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มปิดนะครับเด้อนะครับบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทกับ
คือบ่เอิ้นยายนางมาเฮ็ดซอยนะ
เวทีใหม่พ่อจ๋าลงทุนหลายแห้งครับเหมือนเป็นล้านๆแล้วครับผม
เอิ้นเพิ่นมาเฮ็ดซอยก็ได้ต้องยายนาง
เหมือนเป็นล้านๆนะครับเฮ็ดลงทุนในเวทีนะครับ สวัสดีจ้าขอบคุณครับ
ลูกสาวหนูล่ะแม่
ขอบคุณเจ้าภาพพร้อมเด้อนะครับเจ้าภาพจ้างหมอลำซิ่ง
แม่ ลูกสาวหนูไปใส่
ลูกสาวอันไปน้ำแม่พ่อยบ่ฮะ
มีเลียนมาเบาซอยลุงแหน่
เอา
ไปน้ำแม่พ่อยบ่อยู่ในนี่
ไปแล้ว
อยู่ในนี่แหละ
เราส่ง
เด้นึกว่าไปน้ำยายพ่อยกัน
เนียน
โอ้เพิ่นอาบน้ำบอกว่า
สวัสดีน้องโอคนหล่อนะครับสวัสดีแม่วันเพ็ญนะครับสวัสดีครับพ่อจ๋าสวัสดีครับ ฝากแชร์ให้นกด้วยนะครับ อยู่ข้างล่างนี่เด้อพี่น้องเด้อเลขบัญชีปักหมุดไว้แล้วธกสนะครับ เข้าไปรอในกลุ่มแล้วครับสวัสดีครับบอนกครับผมขอบคุณครับ
ที่ว่างก็ต้นเงินไป
สวัสดีครับแม่เลียม
ตอนนี้อยู่
ฮะ
ยุคคุณ
อยู่วัด
สวัสดีครับแม่ เกสรกำลังจะว่าแม่เกษตร
ตอนเกษียณมันก็ซื้อมาหลายเด้อ
ฮะ
ตอนให้เกษียณ
จะน้อยพ่อจ๋าก็ได้แต่งหนาแล้วครับเพราะว่ามื้อ
ไม่แบบไหน
แม่ไม่ได้เอาอันนี้ไปพุ่นเอา
นี้รับบทเป็นพระเวสสันดรครับแม่
เพิ่นให้อันนี้มาแล้วต้นมันนั่นบ่มีสิเสียบไป
วราพรแสนเสเสนาร่วมทำบุญ
หาให้
มันก็เอามาอยู่
หนึ่งร้อยบาทสา
แล้วเพิ่นก็สิแต่งให้ดอกบอกกรรมการเพิ่นหาให้
ธุครับ เปิดวงหมอลำซิงวันแรกแหกหมานเด้อครับเด้อปังๆครับ
ลงทุน
ครับอวยพรซอยพ่อจ๋าคอยคนมาเบิ่งหลายๆเด้อบัตรหนางานหนึ่งร้อยบาทนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดสงกรานต์ว่าจะไปหาเลยไม่ได้ไปจ้อยเลย ครับผมรอในกลุ่มแล้วครับมือแรงถือเลขเจอกันครับสวัสดี
พี่น้องความกิน เดี๋ยวยัง
แม่มาลิ โฮเฉื่อยนะครับ ตอนนี้ต้นเงินเท่ากับทยอยเสียบแล้วครับ แม่หอยกำลังเสียบต้นเงินนะครับ
ขึ้นรถไปเอาของเพิ่น
สวัสดีแม่เทียมใจ ทายงามนะครับสวัสดีครับสาธุด้วยชอบมากค่ะขอบคุณครับมือแรกเจอกันครับ
พี่นัท พี่นัทมาไป
ไปรับเมื่อวาน
ผมแม่พี่
ที่
พี่พิมพ์พา
โอ้ยพี่นอนกันเตีย
โอนแล้วจ้าพี่ลมต่อยอดเท่าไหร่ครับ
แปดร้อย
แปดร้อยสาธุกับพี่ลมพร้อมครับปุกกี้เฮ็ดไปนางเอกปุกกี้เฮ็ดไป
ยังเลยค่ะ
ยังเลยค่ะ <laughs> นางเอกแตงเฮ็ดไปครับ
นางเอกเตะ
นางเอกแตงเอ้ยยังยัง
ยัง
เฮ็ดน้ำกันได้สิได้เกิดมาพอกันไหม
พี่คู่กับป้าอ้วนได้
บ่แม่นเปิดแล้วบ่
รอแท้
มือแรก
บูเนาะเปิดลูกใต้แล้วมื้อไหนบู
ขึ้นบ่แม่
ยายพบได้พ่ออีกก็สิว่าจังซี่อยู่ติ
ตอนนี้อยู่วงไหนแม่แม่ ครูบอกกับป้าอ้วนหมดแรง
อืม
ฮะ
ตอนนี้อยู่อยู่บ้านไหน
คู่ยัง
ขึ้นแฮ
โอ้ยวันทั้งสิไปทำบุญ
โอ้ หลายเอ้ยแต่แม่ยกมือก็บ่ถือคีย์แล้ว
บ้านบ้านงานเฮามื้อแลงนี่นะ
ทำงานไปฟังบอสนกไลฟ์ไปค่ะขอบคุณครับผมสาธุสาธุครับ
แม่มีชุดให้ไม่แต่งไหม ขึ้นคู่ป๋าอ้วนนะ
ผู้ใดอยากร่วมต่อยอดบุญน้ำกันนะครับ
คือได้ล่ะ
ตอนนี้ได้ยอดบุญทั้งหมด น่าจะประมาณแปดหมื่นแล้วครับ
อายุทั้งหลังซะไปเลื่อนไปอยู่ทั้งหน้าไป
นะครับน่าจะประมาณ แปดหมื่น แล้วเนาะนะครับ แล้วพี่น้องก็ต่อยอดน้ำนกอีกครับ ได้หน่อยได้หลายมื้อนี้ทุกอย่างออกมาจากหัวจิตหัวใจนะครับเฮาบ่ได้หวังว่าต้องได้เท่านั้นต้องได้เท่านี้ เพราะว่าทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาเฮาเฮ็ดด้วยใจเฮ็ดด้วยการที่เฮาอยากให้อีหลี ให้ด้วยความอ่าเหลื่อมใสนะครับ เพราะว่า เพิ่นบอกว่านะครับว่าให้ผู้ใดที่มีจิตใจอยากให้ต่อตั้งอยากให้นี่ก็เท่ากับได้แล้วแม่นบ่น่ะ
นี่แม่ของสั้นเอาเอาอันนี้
ให้เท่ากับได้
อันอันคลิปรีวิวผมประโยชน์ก็ได้ก็ได้
เออนะครับน้องอาอายอยู่ไหนครับน้องอาอายน่าจะอาบน้ำแล้วครับเมื่อหันแปรงแขวพอได้บอกอะไรไปอาบน้ำ
ให้คือเจ้านี่ให้โดยแบบเต็มใจทุกอย่าง คือเจ้าเลี้ยวเบื้องหน้าข่อยจังซี่น้าอ้อยเจ้าเป็นแต่บ่มีเงินแถได้ให้ข่อยก็เจ้าได้บุญหลาย
จ้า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 
พี่ กลับกันซะไปสั่น ให้กลับกันซะไป
เอาสิซะ
อย่าง
ปวดท้องยุ่นแขนออกมา
เง
เออ
ก่อนซะครับนั่น
อันเจ๊อ้อย
หืม
สวัสดีครับ
อันเอาไม่เต็งเจ้าคือสิบ่มีเงินมา
วันนี้เปิดหมอลำซิ่งเสียงวิหกขอให้งาน
ไปใส่เจ้าใส่ท้องไปใส่
เนาะวาย
ขอให้งานทุกอย่างราบรื่นผ่านอุปสรรคต่างๆมันๆปังๆครับขอบคุณครับ
วางสั่นก็คือดิ บ่เจ๊อ้อยบ่มีเงินนี่มันเป็นไปบ่ได้
บ่บ่ได้
ต่อยอดบุญ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พี่เต็มขอบคุณครับ สาธุพี่เต็มครับ ขอให้ลำลำรวยๆเด้อนะครับมื้อนี้ผู้ใดมักเล่นหวยเล่นเบอร์ก็ขอให้มันๆแม่ทิพย์ครับสวัสดีแม่ต่อยอด
โอ้ย ก็ได้เรียนอยู่เด้หอย
สองร้อย บาท สาธุครับแม่ทิพย์ครับผมสาธุแม่ทิพย์ครับ ขอให้มันๆปังๆเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนนะครับอวยพรในสุขุนสุขคนที่มาร่วมเฮ็ดบุญโอ้ยสร้างประเทศแล้วอวยพรเป็นนักประสิเทศขึ้นเดี๋ยวนี้ใส่มาลำบ่อยเทศแล้วอวยพรออนไลน์ไง
เอาแต่ว่าเราอั่นเราบ่ว่าง
แล้วสิมามือแรกเนี่ยแล้วเสียมาสู้ขวัญในน้องอยู่สวัสดีค่ะขอให้ปังๆนะครับลำซิ่งกับมวลจ้าขอบคุณครับสาธุสาธุมือแรกนี่เขาไปเบิ้งความมวลความมั่นกันเลยครับอยู่ในกลุ่มปิดครับผมสาธุนะครับสาธุครับอันนี้คือบายสีสู้ขวัญนะครับที่เฮาเสียเอาไปบวงสรวงเวทีมือแรกนะครับโอนร่วมทำบุญหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับขวัญค่ะพี่ขวัญสาธุครับพี่ขวัญครับโอนแล้วสองร้อยบาทแม่ละมุนสาธุครับขอให้พี่ขวัญกับแม่ละมุนนะครับผมจงประสบความสำเร็จครับการงานเจริญรุ่งเรืองเงินไหลน่องท่องไหลมาคิดสิ่งใดสมดังปรารถนานอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเดินทางไปแสนมาแสนตลอดปลอดภัยนะครับเด้อโรคภัยไข้เจ็บผู้ใดมีโรคมีภัยไข้หายขาดนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าหมายถึงทำบุญใช่ไหมครับหรือว่าบอกเลขครับนี่ พี ที โอ พี ที โอ ไอ นี่ <laughs> เฟซภาษาอังกฤษนี่อ่านบ่ออกนะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทสาธุนะครับเด้อนะครับ
ไม่เอา
สวัสดี
มา
อ่าคุณสุภาพรสวัสดีคุณสงบ
แล้วเรื่องเอาให้
อ่ะมาแล้วอาหารมาเนี่ย
นะ
ทอดไข่ป่ะนี่
ถอดนั่นสามหน่วย
ตีเดี๋ยวเขาโอนให้นะ
เออ
ปั๊บ
โอ้เขาสิบ่ลืมมันนะ
สร้างอาหารมากินครับอ่ะแม่
เออ
หิวเข่าหลายยังมา ต่อยอดทำบุญด้วยหนึ่งร้อยบาทครับพี่ W A N W A N อ่านฟัง
เดี๋ยวอยู่หวันหวัน
บอกครับ
วัน
วัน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 
สาธุครับ
พี่วัน
อ่ะ
วันค่ะ
พี่บ้านบ่ ขอให้พี่บ้านรวยๆกว่าเก่าเด้อครับเด้อมีความสุขอะไรสุขภาพแข็งแรงครับ
โอ้
ผู้ใดร่วมเฮ็ดบุญมื้อนี้มีโรคภัยไข้เจ็บขอบารมีที่นกพงศกรเฮ็ดบุญมาทั้งเบิดครับขอให้ส่งผลให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนนะครับเด้อ
ไอ้ก่อน
หอมจัง
หายเจ็บหายจนหายโรคหายภัยนะครับ
ไป
พอแล้ว
ผม เสนียดจัญไรอย่าได้มาไก่มาเคียงครับทำบุญสองบ้านเลยค่ะ
อันนี้มันก็ เราจะมีตำบักหุ่งค่ะ
บ้านพ่อจ๋าแล้วก็บ้านฮักบอสน้อยเลยค่ะสาธุครับ
อืม
กุ้งนางก็ได้ มิหน้าก็ดี มิหน้าก็ดีเอาซื้อเฟซป่ะนี่ สวัสดีคุณสมใจสิริการครับพี่น้องที่เขามาใหม่พร้อมทั้ง สองพันสองร้อย คนนะครับ มาต่อยอดบุญน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับนี่แม่หอยคือเห็ดงามแต่เอาเลี้ยงไหมด้วยแม่
คุกกี้นะ
เอาไปเส้ถ้วยกินครับ
กินข้าวใส่กันหยัง
เดี๋ยวให้พี่น้องเฮ็ดบุญน้ำก่อน
ให้พี่น้องเพิ่นนั่นร่วมทำบุญ
เห็นว่ามีปลาลูก
สาธุครับแม่ลิต้า ยู เอส เอ ขอร่วมทำบุญด้วยค่ะ หนึ่งพันเก้า บาทสาธุครับอีแม่ครับนี่เด้อลูกปักเลยบัญชีให้แล้วครับธกสนี่ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ ห้า สาม สอง เก้า ศูนย์ เก้า แปดธกสธนาคารธกสกัญญานีนะครับผู้ใดอยากร่วมต่อยอดบุญกับโอนมาบัญชีนี้ได้เลยนะครับนี่แม่หอยกำลังเสียบต้นเงินงามๆนี่ครับผม กำลังเสียบต้นเงินงามๆครับ สาธุครับสาธุสาธุเอาสาธุยังที่มีหอรูปเตียน <laughs> ซีเมนกดผิดได้เนาะ
เอาล่ะบ่เป็นหยังเด้อ
ซีเมนแล้วกดผิดแล้วเฝ้า
พลาดได้คน
เออเอาน้องแล้วเฝ้าว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยังเด้อ
บ่เป็นหยัง
ว่าเป็นหยังนกแซวเสือ พี่ภาษาอังกฤษครับแน่นอนอยู่แล้วครับ
ที่จะไป
ตำบักหุ่งแซ่บๆมากินได้พี่ลง
จ้า
จ้า สาธุครับสาธุน้ำสุขุสุคนนะครับผมพี่พี่ล่มแล้วต่อหยอดมาแปดร้อยบาทเนี่ย
อืม
ขอบคุณนายลมเหรอเนี่ย
จ้า
ครับผม
สาธุ
มื้อนี้เป็นบุญของพี่น้องชาวบ้านดอนแคนครับวัดโนนสว่างสามัคคีชื่อวัดโนนสว่างแล้วก็สามัคคีพี่น้องรู้บ่ว่า บ่แปลกเลยที่เป็นหยังชื่อวัดคือมีคำว่าสามัคคีลงท้ายเพราะว่าพี่น้องบ้านดอนแคนนี่มันร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเวลามีการมีงานนี่เพิ่นที่สามัคคีตุ่มพี่ตุ่มน้องเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับย่านตะปูตะคนบ่อิ่มนะครับแห่จากโมงครับน่าสิประมาณบ่ายสองบ่ายสามครับแม่
สามัคคี
พี่ได้กินไหนยายก่อน
พัน แม่พันธนัช
เอาสวัสดีค่ะไปทำบุญเฮ็ดซอย
ชาบอกครับ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทก่อนนะคะสาธุครับแม่ครับลำดับเรื่อยๆมีความสุขหลายๆนะ
ลุง สาธุสาธุนำลุง
ท้า
ครับ
ถูก
สาธุ
เอาอีหล่าเอิญพี่น้องมาเฮ็ดบุญต่อยอดน้ำลุงเหรอ
ลำด้วย
แม่เอ็ดบุญต่อยอดด้วยจ้า
เออบาทหนึ่งสองบาทแล้วจะศรัทธา บอกพี่น้อง
บาทหนึ่งสองวันแล้วแต่ศรัทธา
ครับต่อยอดเฮ็ดหอระฆังน้ำกันต่อยอดเฮ็ดบุญน้ำวัดน้ำกัน เอาเบาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเก่งๆนะ
แล้วว่าบ่เป็น
นี่เด้ลุงปักหมุดไว้ให้แล้วธกสนี่ของกันยานี่นี่ของแม่ไม้
ต่อยอดเฮ็ดหอระฆังน้ำกัน
กันยานี่ใช้ปากดี
จ้าต่อยอดเด้อ
ขอบคุณจ้า
ดองไว้ก่อนต่อแชทว่าสันว่า <laughs> สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เขาอวยพรให้แม่แม่นะอวยพรให้ แม่แม่ทุกคน
อวยพรอวยพรลูกอวยพร
ขอให้แม่แม่แข็งแรงแข็งแรงด้วยจ้า
แข็งแรงแข็งแรงมีความสุขหลายๆ เอา ปัญญามบอกเบิดมือมันเป็นกับว่าเศร้าสมเศร้าปากมันลุงให้เว้าแบบมีสาระอวยพรให้พี่น้อง
เดี๋ยวเราไปกินน้ำ
อ้าว
ไปกินน้ำ
ไปประโลมไปตามประโคงบัดนี้
เอา
มามิเลียนมา
แม่จะอาบน้ำ
จ๊ะเอ๋ น้องแพรวธิดามาแล้ว